ติดอ่าง เขาบอกว่าจากติดอ่างเนี่ยมาเป็นเพลงได้ไงฮะผู้หญิงครับขอหนึ่งเพลงครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ผู้หญิงครับขอหนึ่งเพลงขอหนึ่งเพลงครับ
อุ้ย
อะไรร้อนแอ
ไปก่อนเลยไปก่อนเลยเดี๋ยวค่อยไปขึ้นข้างหน้า
ขอหนึ่งเพลงครับขอหนึ่งเพลงครับ
ไปกับเอ็กซ์ดีกว่ารู้สึกคันนั้นลำบาก
ไปไปด้วยดิพี่สองแถวสองแถวไปด้วยดิพี่สองแถวพี่
โอ้
ไปเลยครับ
มาเลยครับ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 
ลุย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 
บอสบอสลงไปให้อาติดูก่อนไป
บอสครับบอส
ว่าเขาจะไปกับเราจริงหรือเปล่า
อินไว้
บอสลงรถลงรถให้อาติดูก่อน
เฮ้ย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 อย่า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  เฮ้ยเฮียไปด้วย เฮีย แม่งเอ้ยอ้าวคุณลุง
ไอตีมีเรื่องใหญ่เลย
เฮ้ย
เอามาดิมาเคลียร์ดิ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
มันมีคนมาปล้นพวกเราเว้ยมันเป็น ไอเนี่ยบิวไอเพิ่งเข้ามาใหม่อ่ะแล้วมันก็มาปล้นมั่วไปหมดเลยอ่ะปล้นแบบพวกแบมบี้ด้วยกัน
มันจะปล้นได้ไงมีอาวุธเหรอพวกมาใหม่
มีมันมันมีไม้
ครับพี่ลุง
ใส่เกงผมหน่อยลุง
ช่วยด้วยครับพี่ลุง
ไป
ใส่เกงใส่เกงผมหน่อยใส่เกงผมก่อน
สวัสดีครับ
ใส่เกงผมก่อน
ไอ้เหี้ยอาจารย์ไม่คบกับ
เนี่ย
ไอ้เหี้ย
เนี่ยเขาอีกแล้วพี่เอ็กซ์พี่เอ็กซ์เอาอีกแล้วพี่เอ็กซ์แกล้งพี่เอ็กซ์แกล้งพี่เอ็กซ์แกล้ง
ไอ้ชาร์กไอ้เหี้ย มีไอ้กระปิ้วหนึ่ง
อยู่ไหนอยู่ไหน
มีไอ้กระปิ้วหนึ่งไอ้ชาร์กมึงเอามาโชว์ทำไมจะมาอยู่ใกล้กู
ใส่เกงผมหน่อยเร็ว
อยู่ใกล้กูไอ้เหี้ยไป กูไม่อยากดู เกวียนตูดใช่ไหมไอ้เหี้ยตะเกียบเกวียนตูดใช่ไหม
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไอ้เหี้ยเกวียนตูดไอ้เหี้ย
ไม่เอาโดนโอ้ฟองแล้วโดนเลยโอ้
เกวียนตูดไอ้เหี้ย
โอ้ ไม่เอาไม่เอา
เป็นยังไงกูไม่อยากหันดูเลยอ่ะดูดิ
ไอ้เกวียนตูดอ่ะกระปิ้วหนึ่งไอ้เหี้ย
โหเหี้ยเป็นคนขายก๋วยเตี๋ยวอีกแล้ว
ที่หนึ่งก็ได้มาไอสัตว์มาไป
ไอ้ช้างไอ้เหี้ยมึงเป็นหัวหน้าคน
เอออันนี้ดีกว่าเยอะเลย
มึงไม่มึงถอยเก่งได้ไงอ่ะ
อันนี้ดีกว่าเยอะเลยปะรอดละ
เออแต่ละคน
เฮียตีไปด้วยกันมุ้ย
มีสัตว์ประหลาดไอ้เหี้ยพวกปีศาจซาตานอะไรเงี้ย ไปไหนครับคุณลุง แล้วคิดเห็นตูดใช่ไหม
กูอยู่เนี่ย
เห็นตูดใช่ไหม
เขาว่าคนหน้าหักอกหักบอกคือเด็ก
มันไล่ปล้นคนอื่น
อ๋อไอ้เหี้ยเจไดไอ้เหี้ยเจไดที่เปิดได้ของเยอะนี่ไงเมื่อวานน่ะไอ้เหี้ยเนี่ย
มึงเอาไงเจไดฮะ
ผม
ปล้นเหี้ยแล้วหนา
เออมึงเปรี้ยว
ผมขอโทษครับ
ไอ้ตีเคลียร์ได้ปะ
เฮ้ย
ไอ้ตีเคลียร์ดิ
ไอ้ตีมึงเคลียร์ดิ
มึงปล้นใครกูถาม
ผมขอโทษได้ไหมครับ
กูถามว่ามึงปล้นใครมึงตอบตรงคำถาม ปล้นใครไอ้หนู
ปล้นลุงไปครับพอดีผมมาใหม่แล้วผมไม่รู้
เหี้ยดิ
พี่พี่
ไปเลือกหลุมที่สุสานเลยมึงจะนอนไหนอ่ะเหี้ย
พี่ใจเย็นๆก่อนพี่
เย็นเหี้ยอะไร เมื่อกูเย็นเหี้ยอะไรไหวฮะ
พี่ใจเย็นก่อนพี่
อยู่ดิมึงไปไหน
บ้องไอ้บ้องไอ้บ้อง
ใช่ใช่
นิ่งเหี้ยนี่
อย่าวิ่งมึงอย่าวิ่งมึงอย่าวิ่งวิ่งมึงตายอย่าวิ่งอย่าวิ่งอย่าวิ่ง
กูบอกมึงอย่าวิ่งไงอืม อืมแล้วมึงมึงเป็นนี้มึงไม่เห็นเหรอว่าใส่สูทเป็นแก๊งมึงเป็นประชาชนโง่ๆตาดำๆเนี่ยมึงมาปงมาปล้นมึง
เฮ้ยมึงมี
เปรี้ยวนะ
มึงมีอะไรชดใช้ที่มึงบอกมันไปดิว่าชดใช้ด้วยอะไรอ่ะ
นะ
ทำอะไรบ้าง ทำอะไรได้บ้าง
ผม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 แรปเป็นพี่
แรปเป็นไอ้เหี้ยมึงคิดว่าแรปเนี่ยมันจะ ชดใช้สิ่งที่มึงทำได้ว่างั้น
เฮ้ยต้องโชว์
กูก็แรปได้ไอ้เหี้ยมึงจะแรปได้
ผมว่าได้
กูแรปได้
มึง
เอาดิเอา
มาดิ
มึงแรปเพลงดังๆสักเพลงหนึ่งเพลงดังๆสักเพลงหนึ่ง
แข่งกันดิ
อ่าอ่า
แบ็คฮูสลงทับผ้าใบและก็จีนน้ำหอมดีอออยู่ที่คอส่วนน้ำแข็งอยู่ที่ลีน
จอดในกระเป๋ามีไกเดอร์ผมมีซิก้าแล้วก็กรีนเนี่ยกูก็รับได้ไอ้เหี้ย
โอ้สุดเลย นี่นี่ครับเพลงนี้ครับเพลงนี้ <coughs> อ๋อ
อ๋
บางทีบางวันยังไม่ทันกลางคืน แต่ทำไมกูรู้สึกมันมืดมืดมัวมืดมนมันก็ไม่มีไฟแต่ไม่รู้ว่าทำยังไงกูถึงจะจุดมันขึ้นมันเวิงมันวางโซซัสโซเซอยู่กันลงไปออกทะเลอยู่ที่กลางคลื่นเขาจะไล่เลี้ยวแล้วเขาจะไล่กำลังแต่กูจะมีสาวงามเข้ามาคลางชื่อ ก็เถอะยังมีบางคนบอกว่าจะหมดหวังจะกี่คนกี่ครั้งมันก็ยังไม่ได้ซึมซับอาจารย์ด่าเรื่องการบ้านไม่ได้ทำบอกอาจารย์ไปว่าลืมครับ
อย่ายอมเขาดิอาตี๋อย่ายอมเขาดิ
เพลงนี้ไม่เคยฟังอ่ะ กดเบอร์โทรศัพท์แล้วยิงไปยังกดโทรหาก็ไม่จริงใจปากพร่ำเพ้อสุบรินไวก็ผมดักที่
ก็เพราะคุณน่ะที่เป็น inspire ในการใช้ชีวิตของผม
ปะไม่ใช่หนสองหนคุณที่ไหวยังคนของผมแม่ก็จะหลงของหลง
แม่ก็จะหลงของหลง
ของผมคุณ
ที่มันละมุนลิ้น
เออ
ผมไม่ได้อย่างที่คุณคิด
ผม
ผมก็อยากจะดูแลใครสักคนอยากจะเป็นคนทำให้คุณยิ้ม
เออ
แค่นั้นไม่ได้อยากแสดงสายตาที่มองกับผมอาจจะแดงว่าจากใจไม่ใช่จากคะแนน ความรักทำให้หวาดระแวง ผมเลยต้องสาดแสลง
ไอ้ไอ้เหี้ย
ยี่
กูก็ร้องได้ไอ้เหี้ยมึงเอาใครอ่ะสลันเนี่ยของจริงกูอ่ะอันนั้นแหละ
ผม เอฟ ซี สลันพี่
ไอ้เหี้ย
ผม เอฟ ซี มานานด้วย ติดตามน้องมานานจัด
มึงจะมาโชว์แอคเหี้ยมึงเอาเรื่องนี้กับมึงเอาเรื่องอะไรกับดีเหี้ยนี่มึง เป็นพ่อลุงอ่ะมึงเอาไงหึกูถามมึงมีแก๊งไหม
ไม่มีครับพี่
ฮะมึงไม่มีแก๊งเหรอมึงเล่นกูน้ำมูกไหลเลยนะหึ ไม่มีแก๊งมึงปล้นอะไรมึงเอาอะไรเข้าไปมึงเอาอะไรเข้าไปบ้าง
เอา เอา เอามาหลายอย่างเลยครับ
บัตรเตรียมวุธ
เอากล่องเตรียมวุธไปใช่
มันเอาอาวุธกูไปตีบวกห้า ติดเลย
ผมผมผมไม่รู้จริงๆครับพอดี
มึง เอฟ ซี สลันจริงป่ะกูขอมากกว่ารักได้ป่ะ
ได้ได้ได้ครับ พอร้องได้อยู่ครับ
ไม่ไม่ต้องไม่ต้องผมก็ร้องก็ได้เดี๋ยวผมร้องให้ฟังมากกว่ารักนะ
เอากูอยากฟังเสียงมันกูชอบ
โอ้
เอาขอตีไหมของตีก่อนไหม
มันทำไอ้นี่ไง
อะไรขอไอ้ตีอะไรไหนไหนแล้วตีมึงร้องไงมึงร้องเป็นเหรอกูเคยเห็นมึงร้องอยู่
เดี๋ยวเราเนี่ยเดี๋ยวอาตี๋ร้องสิ
แป๊บนึงเจ็บคอขอกินน้ำแป๊บนึงดิแป๊บนึง
M R E ไหมตี M R E Let to the E
แอมแอมอ่ะร้องไงเริ่มต้นมันร้องไงวะไอ้เหี้ย
นี่พี่
อ่ะเริ่มต้นแค่เริ่มจุดเริ่มต้นมึงแค่เกิดเริ่มต้นมากูไปได้หมดทั้งจบอ่ะ
ครั้งแรกที่เจอเธอทำฉันงง
ครั้งแรกที่เจอเธอทำฉันงงเจอเธอตั้งแต่วิฟันน้ำนมอ้อตรงนั้นทั้งคู่ยังเด็กไม่มีใครเข้าใจเรากำลังสักคนแต่เพราะวันเวลาทำให้การเจรจา ผ่านรถผ่านถนนจราจรเราเป็นเพียงประชากรเราไม่ใช่เทวดาอ้อบางทีผมแย่ ชอบทำตัวหน้าถีบผมน่ะชอบทำให้เธอเหนื่อยเธอว่าแล้วเธอก็ต้องว่าอีก ผมก็เลยเลือกที่จะฆ่าบีด มือขวาผมจับกีตาร์ดีดร้องเพลงที่ดูแสนโรแมนติก เอาให้เธอยิ้มจนหน้าฉีก ผมไม่ได้เก่งชีวิตยังไม่ winner ให้เธอมากอดในฤดูของ winter ผมได้หล่อเหมือนจัสตินบีเบอร์แต่ผมน่าสามารถที่จะพาไปดินเนอร์แล้วก็พาเธอเป็นเพชรจากที่เคยเป็น silver พาเธอไปช็อปไปซื้อคอนซีลเลอร์รถธรรมดาแต่มันไม่ใช่บิมเมอร์ที่เอาแค่เราเข้าใจมันก็ใช่ winner ผมมีความสุขตาแตก อยากจะมีเธอไว้ในยามแก่ ผมไม่ที่จะอดยิ้มเอาความคิดทั้งหมดทิ้ง ลงไปที่บางแห่งเปิดเพลงเพลงนี้ได้งานแต่งวันไหนไม่เจอก็ทรมานแหละ บางวันผมน้ำตาแฉะเพราะว่าคิดถึงคนที่แกตามแตะไหลผมไหลผมเทโคกใส่
เทโคกใส่ผง
นี่เป็นไงไอ้เหี้ย
โอ้โคตรเฟี้ยวครับพี่
กูนี่ของจริงไอ้เหี้ยแค่นั้นละ
อ๋อผมส่วนผมของปลอมเหรอพี่
เออไอ้เหี้ยมึงจะมาสลงสลัดเหี้ยอะไรไอ้เหี้ยนี่
โอ้ผมเป็นของปลอมไปแล้ว
กูนี่กะลันไอ้เหี้ย
เฮ้ย เอ็ม ไอ อี ได้ป่าวะ
ร้องไปแล้วไงไม่ยินตะเกีย
ไม่ไม่ให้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 น้องมันร้องอ่ะ
นี่คนร้องอะมีความสุขไหมครับเดี๋ยวเรื่องความทุกข์อะไว้เป็นของคนฟังนี่อุณหคติกูแค่นั้นแหละ
รู้รอรู้รอขอ เอ็ม ไอ อี หน่อย
ได้ครับพี่แบ็คฮูสรองเท้าผ้าใบและก็จีนส์น้ำหอมดีอออยู่ที่คอส่วนน้ำแข็งอยู่ที่ลีน ส่วนในกระเป๋ามี glider ผมมีซิก้าและก็กรีนปุ้นอยู่ในถุงผมก็ซีน ของผมมันหวานมันขนมไม่ก็ clean ตัวผมก็ clean มึงจะโดนหมัดไม่ก็ตีน ห้องเมียมึงสูงสักแค่ไหนกูก็ปีน ก็ได้ก็ได้โกนาวเมียมึงถามว่า so how กูไม่ตอบแชทกูเลยบอกให้เมียมึงนะโทรเอาสักจะโชว์พลาเด็กๆถามว่าโทรฮาวเอ็มอาร์อีหมดเอาถึงเอาแก๊ปมาโมเอาแล้วแม่งดัง แจ๊ะลั่นทุ่งไลท์สไนเปอร์ตอนที่กูนั่งซุ่ม เข็มนาฬิกาบอกเวลาห้าทุ่มด้วยเวลากูล่าเหยื่อไม่ใช่เวลานั่งกุม
ว่าไม่ใช่แล้วลุงว่ากูโดนหลอกละไอ้ยี่นี่สลันมะเนี่ยมันเหมือนจะ
เนี่ยครับผมผมเป็นแฟนคลับครับผมเป็นแฟนคลับ
แฟนคลับเสียงเหมือนคนเสียง
มัน เอฟ ซี เลยมัน เอฟ ซี สลันตัวจริงเลย
มันคงไม่ว่างมาเล่นเกมหรอกไอ้เหี้ย
แต่ให้อภัยผมแล้วใช่ไหมครับงั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
ไอ้บอยไพ่เหี้ยอะไรเรื่องมึงอย่าเป็นยาวอ่อนดิไอ้เหี้ยนี่แค่ร้องเพลงโชว์ความสามารถมึงทำทรงละมึงคิดว่าร้องเพลง
เฮ้ยตีแล้วเราแล้วเราจะเอาเพลงอะไรดีแบบว่าแบบแนวไหนอ่ะหรือว่าให้น้องมันจัดให้แบบเต็มๆเลย
อะไรอ่ะ
ร้องเพลงไง
ซาตัวจริงเหรอ
อ๋ออาตี๋ไม่รู้เหรอ
ร้องเพลงใคร
เพลง เจ เค ไม่คนเนี้ยเขาติดต่อสลันได้สลันจะร้องให้เราเราจ้างเขาไปแล้วจ่ายตังค์เรียบร้อยแล้ว
เอาดีๆอันนี้ดี
จริง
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 เอาแล้วจะเอา ไอ ซี หรือ โอ ซี ก่อนเนี่ยเอาไงเนี่ยงงหมดแล้วจะคุยดีกับมันหรือจะคุยไม่ดีกับมันหรือจะได้ เอาไงอ่ะ
คุยดี
อ้าวแล้วเมื่อกี้
มันปล้น
เมื่อกี้ไม่ใช่เมื่อกี้ไม่ใช่ โอ ซี เหรอ เอาอาตี๋ด่าเขาไม่ใช่ โอ ซี เหรอนะ
มึงด่าเขา โอ ซี ไม่ใช่เหรอตะกี้เนี่ยเอ้า
เมื่อกี้ด่า โอ ซี เขารัวๆเลยไม่ใช่เหรอ
ด่า โอ ซี อะไร ด่า ไอ ซี
เอาจริงด่า โอ ซี เขา
มึงบอกเขาสลันที่อะไรมึงบอกเขาเมื่อกี้
เออก็มันสลันที่อะไรไง กูนี่กลัน
ก็ไปด่าเขาอีกนะ
เอ้า ก็เลยจริงมาทำทรงอ่ะ ไอ้เฮียตัวจริงเหรอ
เฮ้ยนะเขาตัวจริงอะนะเฮ้ย
ไอ้อันนี้เรื่องจริงปะเนี่ยลุงอันนี้เรื่องจริงปะเนี่ย
เออแล้วน้องทำเพลงให้
น้องทำเพลงให้นี่
อยากร้องอยากร้องคู่เปล่าอยากร้อง
ไอ้นี่สลันเหรออันนี้สลันจริงเหรอ
ใช่ใช่ครับพี่ชาย
เอ้ย อันนี้จริงปะเนี่ย
อยากอยากลอง
โอ้ยด่าผมจะเสียหมา
ไอ้เหี้ยขอโทษครับน้องไอ้เหี้ยพี่ขอโทษว่า ไอ้เหี้ย
อยากร้องเปล่าอยากร้องคู่เปล่าร้องได้นะ
เอ้ยคิดว่าพี่ชายโหพี่ร้องเพลงผมแม่นมากเลยขอบคุณมากครับพี่ชาย
กูฟังมึงทุกวันนะน้อง
โอ้โคตรเฟี้ยวพี่
ไอ้เหี้ยอุ้ยเรื่องจริงปะเนี่ยนี่กู
จริงพี่ผม
กูแรปให้เจ้าของเพลงฟังนะกูโชว์เก่งละไอ้เหี้ยกูไปโชว์เก่งซะละ ไอ้เหี้ยอันนี้เรื่องจริงปะเนี่ย
จริงพี่ชาย
ตีอาวุธให้อยู่นี่ไงคือคืออย่างนี้คือเขาอะเข้ามาก็คือเขาอาจจะมาแบบว่าประมาณแบบร้องเพลงให้แต่ว่าแลกแลกของในเมืองอะไรประมาณนี้ หมายถึงแบบว่ารับร้องเพลงแก๊งอะ
ไอ เขามาขายเพลงอะเอาง่าย
ๆใช่มาขาย
ใช่ใช่ใช่พี่
โอ้โห
ตอนแรกมาถามว่ามันทำได้ไหมไอเอ็กมาไอเอ็กมาบอกว่าเนี่ยเขาจะมาทำแบบนี้ว่ามันทำได้ไหมกูบอกว่ามันได้เพราะเป็นความสามารถพิเศษไง ก็คือร้องร้องได้อะ
ไอ้เหี้ยกูด่ากูดิสเสียเลยเจ้าของอ่ะกูจะแทงให้ด้วยไอ้เหี้ยเมื่อกี้ร้องเพลงสลันด้วยไอ้เหี้ย
อยากลองคู่ป่ะอยากลองคู่ป่ะ เอฟ ซี เลยมึงอ่ะ
โอ้โห
นี่ไงจัดเลยพี่ร้องคู่เอ้ยจัดกับผมเลยเพลง เจ เค นะพี่
โอ้โหเหี้ยน้ำตาจะไหล ไอ้เหี้ยกูไม่ได้ชอบให้มึงคนเดียวนะกูชอบกวนมึงเลยนะทั้งเฟิร์สทั้งแบ็คฮาร์ดเลยนะเว้ย
โอ้ยขอบคุณมากพี่ชายเดี๋ยวผมผมผมชวนเพื่อนผมมาสอบอยู่พี่ น่าจะมากันหมดเลยซีนายอะไรพวกนี้ด้วย
เออเออเออไอ้เหี้ยของจริงไอ้เหี้ยกูอยากรู้ว่ากูของจริงอ่ะจริง กูไม่แพ้คนอื่น
ขอบคุณมากครับพี่ชาย
เออ ไม่รู้เลยครั้งแรกเลยที่เจอมึงเนี่ยตัวจริงอ่ะไอ้เหี้ย
สวัสดีครับ
คนลุกเลย
เดียวนะ คนพร้อมกดนะนู่น
เออไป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 ตีเหอะไอ้เหี้ยน้องพี่ขอโทษว่ะพี่ขอโทษพี่ขอโทษ
ไปพี่ชายชิวมากพี่ชายขอบคุณมากครับพี่
เติมไม่ได้พอยแล้ว
มันเพิ่งมันกูเพิ่งขึ้นไม้บวกห้าให้มันเนี่ยขึ้นแล้วด้วยติดละ ใช่
ไม่เขาจะตอมอเปล่า
เออจะตอมอก่อนเปล่า
ใช่ใช่ผมตอมอก่อนดีกว่า
ไปตอมอ
ตอมอเลย
อันนี้ถ้าตอมอแล้วไลฟ์ใน โอ บี เอส ผมจะหลุดไหมพี่
ไม่ไม่
ไม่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 หลุดไม่หลุด ออก
เกมแล้วให้น้องมันยังไงอ่ะ
เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว
รอแล้วใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ใช่
ขอบคุณมากครับ
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย นี่สลันจริงเหรอวะแป๊บนึงนะขอสารมูก่อนไอ้เหี้ย
นานั้นผมไปแจกของเด็กๆก่อนนะ
โอเคโอเคพี่สม
ครั้งแรกที่เจอเธอทำตี๋งง
ไอ้เหี้ย คือ สาบานเลยที่ไม่รู้ สาบานเลยกูไม่รู้เว้ย เพราะว่าอ้วก็ยังงงๆอ้วก็ยังงงอยู่ไอ้เหี้ยที่ใครมาปล้นกูก็ยังงงว่าอ้าวไอ้เหี้ยกูกู ไอ ซี อยู่แล้วเขาจะไป โอ ซี กันทำไมวะ เขาจะไปเว โอ ซี ทำไมกูก็ต้องตามน้ำใช่ไหมล่ะบอกว่ามันแรปเก่งอ่ะกูว่าไอ้เหี้ยเอ้ยกูหยุดอารมณ์โกรธกูไว้ก่อนกูก็แบบอ่ะไอ้เหี้ยกูจะแทงแม่งแล้วนะไอ้เหี้ยเขาจะห้ามกูไหมไอ้เหี้ย เขาจะห้ามกูไหมกูอ่ะเขาห้ามทำไมวะเขาหมั่นไส้มันนี่หว่าแต่กูเอาว่าคิดว่าลุงเขาคงไม่อยากทำมันหรอกว่าก็เลยอ่ะปล่อยอ่ะมึงแรปกูให้มึงแรปไอ้เหี้ยมันเสือกแรปสลันมันเสือกแรปสลันไงกูก็แรปได้คือมันไม่ใช่เรื่องมันไม่ใช่เรื่องแบบว้าวสำหรับกูว่าเข้าใจปะมันจะว้าวสำหรับคนอื่นที่แรปไม่ได้แต่มันไม่ใช่ว้าวสำหรับกูว่ากูก็ร้องฝึกร้องมันอยู่ใช่ไหมล่ะ คือบอกมึงจะโชว์อะไรวะกูถามหน่อยมึงจะโชว์อะไรวะแต่เสียงมึงเพราะจริงก็คือคิดในใจแต่เสียงมึงก็เพราะจริงเสียงมึงก็ไปทางแรปได้อะแล้วแต่กูก็แรปได้ไอ้เหี้ย กูก็แรปได้เหมือนกันอะไอ้เหี้ยเอาง่ายๆกูไม่ได้ตึงอะไรอะจริงๆไอ้เหี้ยเข้าใจปะเข้าใจปะแล้วกูไม่รู้ว่าตัวจริงแล้วกูใส่ซะเยอะ ขอโทษแฟนคลับสลันนะครับขอโทษแฟนคลับสลันทุกท่านนะครับคือกูไม่ได้ตั้งใจนะใครแฟนคลับสลันนะครับกูก็เป็นแฟนคลับคนหนึ่งนะครับโอ้ว่า อ่าขอโทษขอโทษครับขอโทษนะครับ เฮีย โอ้โห เนี่ยเป็นอะไรที่แบบตาตึงใจจริง พี่ติดติดเก่งอ่ะไปติดเก่งอ่ะเออกูไปด่ากูในกะลันมึงสลันเฮียอะไร
พี่ตี๋ติดเก่งซะแล้ว ห้าแสนห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
เฮียโอ้โหขอโทษครับขอโทษครับ เอ็ม ซี ครับ อันนั้นสลันนี่สลดไอ้เหี้ยเออ โอ้ย
แรปขิงเจ้าของเพลงซะแล้วววว
ขอบคุณขอบคุณน้องประวิทย์นะครับ สามพัน ดาวขอบคุณลุงน้อยครับ สี่พัน ดาวครับกราบขอบพระคุณมากครับกราบขอบพระคุณจากใจจริงครับกราบขอบพระคุณมาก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 นะครับไอ้เหี้ยเจ็ดพันดาว ไอ้เหี้ย สมเด็จครับ พี่ไหมไทยไหมที่ไม่สอน ไอ้
ไอ้บูธอยู่ไหนอะ
เอาหมดเลยบอลหรือว่าเอาแค่ทีเดียวก่อน
มันตีสองทีได้นะไงทีเดียว รูดสองทีได้ไง
พี่ไหมไทยไม่ทีสอบไวริสเหรอครับ
ไม่ติดครับไม่ติดปุ้มไม่ติด
ตาจะไหลเฮีย
มาแล้วครับพี่ชาย
โอ้โหครับน้องน้องเลิฟเฮียมึงมึงขาดอะไรบ้างวะเฮียของในตู้มีอะไรบ้างวะ
เจ้าของ เพลงไม่เอาทรงเลยนะ
ก็เยอะอยู่นะพี่
ตอนนี้มึงตีอะไรอยู่อ่ะ อันนี้
ตอนนี้คอนคอนกับไม้ผู้บวกห้าแล้วพี่ อันนี้เขาทำอะไรกันนะพี่
โอ้โหถ้ามึงคอนกับไม้ผู้บวกห้ามึงก็พอแล้วมึงจะอะไรอีกอ่ะ
ปากหลามปืนแล้วก็หนับพี่
เฮียปวดหัวเลยว่ะ
โอ้ยเฮีย
แต่จริงๆผมอยากได้อยากได้มีดอยากได้มีดเหมือนกันพี่
มึง มึงมีพวกนี้ก็จริงมึงมีบัตรประกันแล้วเหรอ
บัตรประกันมียี่สิบใบพี่เมื่อวานผมเติมไปเยอะมากผมชื่อเจไดพี่ไอเซีย
อ๋อเจไดเฮีย
ผมได้ได้รถกระชามาสามอะพี่ได้กล่องจูนมาห้าพอมี
ใช่เหรอกล่องจูนน่ะเหรอ
ใช่ใช่ใช่พี่
ชื่อเป็นมหาเศรษฐีเลยเนี่ย
แต่ว่าขายขายไปเยอะอยู่พี่ตอนนี้
สวัสดีครับ
อ่ะแล้ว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 ตอนนี้มึงไม้พูแล้ว มันต้องไปทำอะไรต่อวะอาวุธอะไอ้จุก
น่าจะปากหลามพี่
สบาย พี่โนครับพี่ไอ้ไอ้พวกนี้นี่คือยืนต่อแถวเอาของเหรอหรือว่าไง
ตีสวัสดีครับใช่ใช่เดี๋ยวเอาของไปตีให้ให้น้องนะ
โอเคได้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  ไปเลยไปเลยอันนี้เกณฑ์คนไปอ่ะเอางี้มึงไปมึงไปกับพี่ก็ได้ปะเดี๋ยวไปรอ
ได้เลยพี่ชายจัดไปพี่
รอที่ตามตามนี่ แล้วมึงมีตังค์แต่งรถปะน่ะรถถ้ามึงมีกล่องจูนมึงมีเนี่ยมึงต้องมีตังค์แต่งรถด้วยนะ
มีตอนนี้มีติดบัญชีอยู่ประมาณแปดล้านพี่
โอ้โหเฮียแม่งเยอะกูเปิดบอลอีกเฮียเอ้ย
เปิดบอลคืออะไรพี่ทำพี่ทำโต๊ะอ่ะพี่
ใช่ทำโต๊ะที่นี่ไว้
โอ้เฟี้ยวเลย
เขาเรียกเงินสะพัดอะเมื่อวานแมนไอ้เมื่อวานริเวอร์ผ้าป่าถล่มอะรถผ้าป่าคว่ำอะ ไอ้เหี้ยอะไรริเวอร์ทั้งประเทศอะ แม่งรวยกว่ากูอีก มาแล้ว
พาน้องไปเลย
ไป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 นั่ง บี เอ็ม ไว้เฮีย
พี่พา
ชีวิต ชีวิตจริงมีเบนซ์ใช่ไหมเดี๋ยวกูพา
รถพี่โคตรเท่อะรถพี่เฟี้ยวจัดเลยอะ
นะครับนาง คือคือพี่กับน้องพี่อะนะไอ้แจ็คกับเมย์แจ็คอีกคนนึงเว้ย
ครับพี่
กูร้องเพลงมึงทุกวันอะ
โอ้ขอบคุณมากเลยพี่ชาย
ทุกวัน ไอ้เหี้ยไปย้อนดู stream กูได้นะหากูโม้ แม่งกูจะร้องเพลงมึงพอเพลงมึงได้ทุกเพลงเหรอ ไอ้เหี้ย
อันนี้พี่อยู่ JAK ไหมพี่
ไม่พี่อยู่ เค เอ เจ
ฮะ
แข็งเค้ก เป็น
อันนี้จริงป่ะพี่
อลิ ไม่จริง หยอกหยอกหยอกไม่จริง แต่มันไม่ อันนี้ขอเปลี่ยนนะว่าพี่ขอไปอยู่แบบพวกแบบไดเอาอะ ไดเอาวิลัน
อะไรนะพี่
พี่แบบพี่อยากแบบพวกแบบไดเอาวิลันนิ่งเงี้ยแมน
ได้เอา we running
ชีดแย่เป็นไง ไอ้เหี้ย กูทำดูเองทั้งหมดอยู่กันในคลับและราคาเดมี
โอ้โคตรเฟี้ยวเลยพี่ชาย
ในโลในรายการที่เป็นไฟนาลีใช่ปะวะกูจำไม่ได้แล้วร้องเพลงอ่ะนานแล้ว
ใช่แล้วพี่ชาย
มาเข้ามาน้อง ขายความกลัวกูไม่ขายดราม่า
เอาสิบสามไปขายปูนไม่ได้ขายยาบ้า
กูเขียนเพลงมาตั้งหลายบาร์มากนะ
จากนี้ต่อไปกูขอสัญญาว่า
พี่อะไรไม่ดีกูจะตัดทิ้งไปเอาเลย
เอาเลยสัตว์เชิญไปตัดสินใจใช่พี่ชาย
กูเหมือนชอยที่มึงตัดมึงก็เหมือนชอยที่กูตัดทิ้งไปอยากพูดอะไรก็พูดกูจะตัดลิ้นใครแหละกูไม่สน
กูไม่สด
กูจำไม่ได้ละ
แม่กูต้องคอไม่ตก
แกงกูต้องนอนสบายมีสาวต้องเพื่อนกูนอนไม่โหดตัด
ย่า เขาอำนวยนี่มีนานยังพี่
นานแล้ว เป็นที่ระลึกสำหรับน้องพี่คนหนึ่งไหม
ครับพี่พอพอได้ยินเรื่องอยู่พี่
แล้วก่อนที่น้องมันไปอ่ะมันงอนกับพี่เลยนะดู
จริงเหรอพี่
งอนกันอยู่แบบงอนกันสดๆร้อนๆเลยอ่ะ
งอน ไอ ซี โอ ซี พี่ถามได้ป่ะพี่
ไอ ซี อ่ะเนี่ยงอนกัน
อ๋อ
แต่งอนกันหนักอยู่คิดดูมันถึงมาหาพี่ที่บ้านเลยนะ
อืม
แต่มันไปแล้วนะมาถึงมันไปแล้วมันมาหากูที่บ้านนะ
ใช่เหรอพี่จริงเหรอ
เออเออ มีนงในในใน stream เลยมีใน stream เลยคา stream เลยมีคนเคาะประตูอ่ะ
จริงไหมเนี่ยพี่
เอออันนี้
Holy shit
เคาะประตูแล้วกูเปิดประตูไปเว้ยคา stream เลยเปิดประตูไปไม่มีใครเลย แต่ทุกคนใน stream ก็ได้ยินว่ามีคนเคาะประตูหมดเลย ว่าของจริงปะล่ะน้องกูอ่ะ
รออะไรอ่ะพี่
ที่นี่คือแฟมิเลียสตรีมันคิดและดูดีกูท่องกันมาเท่าไหร่สัตว์สมองมันควรกินนายเชื่อไม่ใช่มาบอกว่า เจ เค City ของมึงกูก็ฟังทั้งหมดไม่เชื่อมึงยอมไม่ดูดีไอ้บอกเจ้าของประเทศว่าทำเหี้ยอะไรก็ได้มันเป็นคำพูดของไอ้พวกลูกหมาที่เข้าข้างว่าตนไม่